อายุก็แค่ตัวเลข ถ้าดูแลหน้าตาดีๆ ยังไงก็ดูอ่อนเยาว์ได้ อะ ผมกลับมาแล้วฮะ
เมื่อกี้พี่จะให้อะไรอ่ะ
อ๋อนี่ที่ฉันตอนที่นายกำลังคุยเรื่องของเอออะไรนะ แล้วเจ้านายของนายน่ะ
โร
อ๋อ
ฉันทำอันนี้ให้
สแมรี่โรส
ใช่ โรสแมรี่โรส
จะช่วยหาก็จำชื่อกันหน่อยเถอะนะ
จำยาก ไม่จำ
ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ
ก็ถือว่าเป็นของขวัญจากพวกฉันที่เพิ่งพบเจอกันแค่แบบว่าไม่กี่นาที
ถือว่าเป็นของขวัญที่ดีเลยนะฮะ
อือฮึ
คำถามต่อไป
ถามว่า
นายรับของมาแล้วจะไม่เกิดพันธะอะไรใช่ไหม
ถ้าเจ้าตัวคนให้ไม่ได้ยื่นพันธะ
อ๋อ
พันธะจะไม่เกิดขึ้น อีกอย่างหนึ่ง ผมก็ยังติดพันธะกับเจ้านายเก่าอยู่ เพราะฉะนั้นพันธะใดๆก็ตาม มันจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้
อืม ดีแล้ว
ฉันให้ไปฉันก็ไม่ได้คาดหวังอะไรหรอก แค่คาดหวังให้เขาเจอสิ่งที่ปลดล็อกตัวเขาได้เท่านั้นเอง เขาอายุเท่าไหร่นะเซเลน่า
คนไหน
เท่าพวกเราหรือเปล่า
สิบปี
นี่
ไม่
ผมน่ะเหรอ
ใช่น่ะนายอายุเท่าไหร่
มากกว่าพวกเราอีกอะ
อ้าว
ไม่เป็นไร อายุเป็นแค่ตัวเลข
อย่าลืมนะเขาเป็นเอลฟ์ เขาอาจจะอยู่มานานกว่าเราก็ได้
เอ้า
ใครจะรู้
ก็ถามแบบว่าเด็กอยู่ในบ้านชนบทที่หนึ่งที่แบบว่าไม่ค่อยมีความรู้น่ะปกติคุณเอลเขาต้องมีอายุเท่าไหร่หรอแล้วตอนนี้โตเต็มวัยหรือยัง
ผมยังเด็กอยู่เลย ผมก็บอกไปแล้วว่าผมยังเด็ก เอาจริงๆแล้วถ้าเทียบกับอายุกับพวกเพื่อนๆตรงนี้ก็
นั่น
ก็น่าจะไล่เลี่ยกัน ถ้าเอามาวัดกันตามทฤษฎีต่างๆ แต่ถ้าเป็นตัวเลขแล้วเราก็ ตัวเลขของผมน่าจะนำพวกเพื่อนๆไปเยอะมากๆ
ตามที่ฉันเคยได้ยินก็ถ้าเด็กของเอลฟ์ก็ราวๆห้าหกสิบบวกบวกอะนะยังเด็กอยู่เลย ห้าสิบหกสิบบวกบวกนะเขาแก่กว่าเราประมาณนั้นนั่นแหละ
แต่แล้วหน้าตาก็ไม่ได้ต่างกันมากหรือเปล่าคุณหนูสโนว์
อืม
ก็แน่นอนนะใช่
เอาจริงๆผมว่าผมดูอ่อนเยาว์กว่าคุณหนูสโนว์ด้วยซ้ำอะนะ
เอ้าปากร้ายนะนั่น
โอ้
ผมติดสุดหล่อมากผมขอโทษ
โอ้ยอย่าได้ไหมไอเอลตัวตัวนั้นมันกลัวประสาทฉันไม่เลิกอ่ะฉันคือฉันตอนนี้นะฉันเป็น ผู้พิเศษที่ซื่อบื้อที่สุดแล้วอ่ะ
ไม่ไม่ ยังไงก็ ลองถามเพื่อนๆของเพื่อนสโนว์ดูก็ได้ว่า ผมหน้าตาดีกว่าเพื่อนสโนว์หรือเปล่า
โอ้ยฉันปวดหัวเลยอ่ะ
ไม่เพราะฉัน
ฉันดีสุดน่ะ
ไม่ นายไม่หน้าตาดี เพราะฉันเรียกนายแล้วนายไม่มา
เอ๊ะ
โอ้นายไม่ได้ตาดีแล้วนั่นนะ